เรื่องค่านิยมของพระนะครับแล้วแต่เลย นะครับแล้วแต่เลยว่าคุณรู้แล้วเนี่ย คุณคิดว่าสิ่งเหล่านี้ คุณให้คุณค่าความศรัทธาเท่าไหร่ นะครับคุณให้คุณว่าความศรัทธาเท่าไหร่นะ ที่ยากคือเรากลัว นะ ฉะนั้นอันเนี้ย ผมบอกเลยว่านี่คือเมฆสิทธิ์ ปางซ่อนหาวัดอนงแท้ แบบดูง่าย เห็นไหมครับ ต้องบอกนะเป็นเมฆสิทธิ์วัดอนงแท้แบบดูง่าย ใช่ถ้าสูตรคือเนี่ยอันเนี้ย เวลาแตกเนี่ย เห็นไหมเขาแตกได้ถ้าไม่ใช่เมฆสิทธิ์เขาไม่แตก เห็นไหมฮะ ถ้าไม่ใช่เมฆสิทธิ์เขาไม่แตก ทองเหลืองเขาไม่แตก ตะกั่วเขาไม่แตก แต่บางคนบอกเอ้ย นะ พระทำไมดูไม่สวยเลยคือผมเทเมฆสิทธิ์เองอะ พิธีที่ผ่านมาผมจึงรู้ไงว่า200กว่าองค์อะเหลือแค่50องค์ ก็คือเมฆสิทธิ์อะเขาเท ยาก เห็นไหมครับ ฉะนั้นเมฆสิทธิ์แบบนี้ผมบอกเลย คือพระแท้ดูง่ายนะครับ เห็นไหมฮะ ของเก๊มักจะเทได้สวย เมฆสิทธิ์ของแท้เทไม่สวยจึงต้องมีการแต่งไงครับ อันนี้ก็สวยนะครับพี่สาคร ต้องบอกเลยว่าสูตร วิชาการดูเมฆสิทธิ์เนี่ยง่ายพอๆกับสูตรการดูแร่บางไผ่ ง่ายพอๆกับสูตรนะ การดูแลบางไผ่ เขาจำ นี่ก็เป็นเมฆสิทธิ์ นะ อีกอันหนึ่ง อันนี้ผมขัดเองนะ เนี่ยผมขัดเองกับมือเลย เมื่อวาน ผมอยู่กับเจ้าโอ ผมซื้อมาเนี่ย ไม่ได้มีรอยขัดแบบนี้หรอกผมบอกโอ ผมจ่ายตังค์ซื้อไงลามโน้ตดูไงว่าแท้ ผมก็เลยส่องให้ดูว่าเนี่ย เห็นตรงหัวไหม ด้านบนเนี่ยเขากระเทาะเป็นเกล็ด ถ้าเกล็ดแบบเนี้ย เป็นเมกสิทธิ์ นะ ผมก็ ขัดด้านข้างขาวเลย บอกอ่ะ หลานผมก็ผมจะรู้ว่าเมกสิทธิ์อ่ะถ้าขัดขาว แล้วทิ้งไว้จะกลับเขียว กลับไหมครับ ยุคเดียวกันครับ แต่เมกสิทธิ์เนี่ยผมอยากจะบอกเลยครับว่า นะ เขาเทมาแต่ละองค์อ่ะ หลายสี แต่สิ่งที่ต้องเหมือนกันคือตัวเนื้อของเมกสิทธิ์ จะเปราะชนิดที่เรียกว่า คนทำเก๊ทำไม่ได้ นะผสมให้เป็นตามสูตรเมกสิทธิ์แบบโบราณอะ ทำไม่ได้ ฉะนั้นถ้าคุณเจอพระ เมกสิทธิ์ที่เวลาคุณส่องแล้วเนี่ย มีรอยกระเทาะที่เป็น นะ แตกเป็นเกล็ดเหมือนไส้ดินสอแบบนี้ ให้คุณรู้ไว้เลยว่า แบบนี้คือแท้ดูง่าย นะ ก็ผมจ่ายตังค์ซื้อเมกสิทธิ์ นะแต่ละองค์ไม่ได้ถูก และทำไมจึงกล้าจ่าย ผมบอกเลยเมกสิทธิ์กับแร่บางไผ่ดูง่าย ถ้าคุณเคยซนเหมือนผม ถ้าคุณเคยซนเหมือนผมนะ เคยนะ ทำ แตกเคยเห็นเนื้อในเคยทุกอย่าง เหมือนกับว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์เขาอยากให้ผมอะรู้เรื่องราวเหล่านี้มั้ง นะ ผมก็เลยนะ มักจะคือผมไม่มองข้ามพระแตกพระหักด้วยแหละ นะผมก็เลยเห็นว่า ข้างในพระ แต่ละอย่างนั้นนะเป็นอย่างไร เป็นรูเป็นหลุมเกิดจากความร้อนขณะเท ต้องอย่างนี้ครับไม่ใช่ เทเนี่ยถ้าในเบ้า เขาเรียกเบ้าสุก ถ้าในเบ้านั้น ถูกเผาจนเป็นสูญญากาศ โลหะจะเข้าได้ดี แต่ถ้าคุณเผาเบ้าไม่สุก มีอากาศอยู่ข้างใน เทเข้าไปเนี่ยอากาศมันจะต้านอยู่ มันจะเข้าได้ไม่เต็ม นะครับจะเข้าได้ไม่เต็ม มันจะเกิดอากาศต้านกับโลหะ ฉะนั้น นะการที่จะเทพระ เทโลหะลงในเบ้าต้องเผาเบ้าให้สุก ให้เป็นสูญญากาศ สมัยก่อนเขาบอกว่า บ้านหุ่นเทียนเอาดินพอกแล้วเอาโลหะเท ลงไปให้เทียนละลายไหลออกมาเป็นเรื่องโกหกครับทำไม่ได้ ระเบิดหมดแล้วครับ ต้องเผาให้เทียนเนี่ยละลายออกม้วนหมดก่อนจนข้างในเป็นโพรง แล้วต้องเผาจ่อจนเป็นสูญญากาศจึงจะเทโลหะเข้าไป ได้ดี ถ้าใครบอกว่านะ เอาโลหะเทไปแทนที่เทียนให้เทียนไหลออกอ่ะ ต้องบอกแล้วว่าอันนั้นมโนครับ นะฮะ ตอกไม่ได้แตกครับผมยังต้องยิงเลเซอร์เลย อ่ะนี่ฉะนั้น เมกสิทธิ์ไม่ใช่สิ่งไกลเกินฝัน ถ้าดูเป็นดูง่ายพอๆกับหาแร่บางไผ่ มาแขวนคอละครับ จานได้ไหม ไม่เคยลอง ไม่เคยลองต้องบอกว่าไม่เคยลอง นะแต่ก็น่าจะจานได้นะ แต่เวลาจานลอยจานเขาน่าจะแตก เป็นเกล็ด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  นะครับอ้าว ก็ต้องบอกว่าพระที่เห็นอยู่เนี่ย แม้จะเป็นพระ ค่อนข้าง ราคาสูง ก็ไม่เห็นจะดูยากตรงไหนเลย อ๋อ นะครับเขาไม่รู้ไงครับ แต่ตอนนี้คนรู้เริ่มเยอะแล้ว พอรู้เริ่มเยอะแล้ว นะ คนก็จะต้องการเพิ่ม พอของไม่มีค่านิยมก็จะเพิ่ม แล้วพอค่านิยมเพิ่มแบบนี้เขาเรียกว่าเพิ่มแบบถาวรครับ เนี่ยเขาเรียกว่าค่านิยมจะมั่นคง เมกพัทไม่ใส่ทองคำก็จะเป็นสีดำ นะเมกพัทก็แบบนี้ ไม่ใส่ทองคำ ก็จะดำ เมกสิทธิ์ใส่ทองคำ ก็จะเขียว ใส่น้อย ยังดำค้ำเหลือบๆอยู่ก็มี นะครับรอยจานน่ะพี่อานนท์เขามาทีหลังพระ ดูเนื้อพระดูความเก่าพระให้เป็นเมกสิทธิ์ก่อน ดูแท้ให้เป็นก่อน มีจานก็เขาเรียกว่าอัพราคาได้อีก แต่ไม่ใช่ว่าแท้เก๊อยู่ที่จานมันไม่ใช่ นะครับจะบอกว่าแท้เก๊อยู่ที่จานไม่ใช่ โอเคไหมครับ เนี่ย พระที่ไหน ใครรู้บ้าง มีแบบนี้ถ้าสวยกว่านี้นะผมซื้อองค์ละ 20,000ให้ราคาไปก่อนเลย สวยกว่านี้ ซื้อให้องค์ละ 20,000อ่ะพระที่ไหน ใครรู้บ้าง ปูสุก ใช่เหรอ ปูบุญใช่เหรอ อ่ะ ใช่สุดยอดครับเปียกนัทหูปิง เนี่ยคือปั้นเป็นเส้นแล้วมาต่อแบบนี้หูปิงแบบนี้เป็นยุคเก่า อันนี้ไม่ใช่เมฆสิทธิ์นะ อันนี้เป็นทองผสม เนื้อของทองผสมก็100 กว่าปี100 กว่าปีก็คล้ายๆกับรูปหล่อพ่อเงิน ปู่เอี่ยมอ่ะปู่เอี่ยมเนื้อแบบนี้ใกล้เคียง พ่อเชยโพทองล่าง พ่อเชยไม่ทำพระนะ เท่าที่ผมรู้พ่อเชยไม่ทำพระ พระที่มาเจอที่วัดโพทองล่างก็เป็นปู่สุข ทำมาให้ มาแจกงานศพท่าน อ่ะสุดยอดพี่ปุ้ยบางแค แคบางคน อันนี้ เป็น วัดอมรินทร์ครับ หลวงพ่อโบสถ์น้อย วัดอมรินทร์ โอ้สุดยอดมากพี่ปุ้ยบางแค น้อยคนจะรู้นะฮะ ว่า นี่คือเหรียญหล่อ หลวงพ่อโบสถ์น้อยวัดอมรินทร์ เห็นไหมฮะ เนื้อก็ รุ่นราวคราวเดียวกับ นะพ่อเงินบางคาน ความรู้สำคัญ ความรู้สำคัญ นะครับเห็นป่ะอย่างพี่ปุ้ยเนี่ยสามารถเข้ามาตอบได้ ก็ถือว่าเขาคือ ผู้รู้ นะอ้าวกดหัวใจให้พี่ปุ้ยหน่อย หลวงพ่อโบสถ์น้อยเหรียญหลายแสน สมเด็จพระผงก็หลายตังค์ แล้วเหรียญหล่อท่านเล่า สร้างก่อนเหรียญปั๊มอีกนะ เห็นไหมครับแต่ คนไม่ค่อยรู้ เห็นไหมครับถ้าตอบถูก นะก็ได้รับการคารวะ1จอก จากแฟนเพจของผมไป ฉะนั้นเมื่อเราดูความเก่าเป็น จะให้พระแพงแค่ไหน ก็ไม่ใช่ปัญหาว่าไงหนู
เปล่าชวนมาเที่ยว
ขับรถมาหรือปั่นจักรยานมา
ไปรายงานมา
อ้าวงั้นรถเก่งไม่ใช่ของหนูใช่ไหมได้สั่งคนทุบ มาทำไมเนี่ย
ฮะ
มาทำไมเนี่ย
มาไหมคิดถึงได้อะ
ฮะ เอาลูกอมไป2 เม็ดไหม
ฮะ
อันนี้ <laughs> นะ นี่เดี๋ยวมีงานตลับเพชรนะให้สั่งตัดเผื่อไว้เลย2 ใบ
ของขึ้นนะวันนี้30,000 กว่า
ก็เขาบอกว่าตลับนี้ให้เขาดูบิน 47,000 ใช่ไหม
อืม
เขาบอกว่าที่อื่นใบละแสนหมดตลับเพชร
ใช่มันอยู่ที่เพชรเราคัดเพชรไง
นี่ที่อื่นใบละแสนหมดก็เลยเขาก็เลยหนีมาทำ 47,000 กันหมด แบงค์โพธารามเปล่าใช่นะครับ อันนี้เป็นพิมพ์หายาก นะครับ ใช่ปะนั่ง ฐานบัว ใช่ดูเก่าให้เป็นเล่นพระได้ นะครับ อ่ะ พอกันยังถ้าพอแล้วก็ ไป พระเครื่องที่เหลือจากเมื่อตอนช่วงเย็น อันนี้เมื่อประมาณ ปี40กว่าที่ นะเฟี้ยวฟ้ากันอยู่ อันนี้ แบบนี้ก็ไม่เก๊นะผมจะบอกให้ เนี่ย แบบนี้ก็ไม่เก๊นะครับ แต่แบบนี้ก็เป็นพระ ยุคหลังลงมา ลักแดง มีมวลสาร อันนี้ที่ไหน เมื่อเย็นปิดได้สองรายการเองครับเปียอภิชาตินี่ ก็ต้องบอกว่าลูกอมที่ได้มา10 เม็ดอะเต็มเปี้ยเลย
เฮ้ย
เต็มเปี้ยเลย
ของผม3 เมตร
เต็มเปี้ย
ไม่รู้อะ ใครไม่มาผมรักก็ก่อนแล้ว
นะครับไม่พอก็เดี๋ยวพรุ่งนี้เขามาก็จะดูว่าขอเขาได้เพิ่มอีก5 เม็ดไหม
อืม
นะครับพรุ่งนี้มาช่วยเขาอ้อนเจ้าของพระด้วย อันนี้วัดอะไร อันนี้วัดอะไร
เก่าอยู่
แบบนี้วัดอะไร พ่อพินเฮ้ย พ่อพินเหรอ พ่อพินไหน วัดหนังอ้าว สะพานสูง สะพานสูงไหนครับสะพานหนุนบางซื่อ หรือสะพานสูงนนทบุรี สะพานสูงมีสองสูงนี้นะ สะพานสูง ไปถึงพ่อใหญ่หรือพ่อหมาวัดละแวเลยเอา ปู่ปั้นพ่อพี่วิสูตรนี่ก็ความรู้ไม่ได้ธรรมดาเหมือนกันนะฮะ พอพินบางหัวเสือ ไม่ อันนี้เป็นนะครับ ปิดตา ปู่ปั้น วัดสะพานสูงบางซื่อ ใบฎีกาเกี้ยงผมมีเยอะแล้วต้องหา นะครับปู่ทองราชโยธา นะครับอันคือจริงๆอ่ะผมบอกว่าสมัยก่อนเนี่ย การสร้างพระเขาก็เขาเรียกว่าเป็นเอกลักษณ์ แต่ ช่างแกะแต่ละสำนัก เขาวางแขนวางขาไม่เหมือนกัน เขาวางแขนวางขา ไม่เหมือนกัน อันนี้เป็นพระปิดตาที่มีลงในหนังสือปิดตายอดนิยมตั้งแต่โบราณโบราณ วันนี้ผมไป เหมาพระบ้านนี้มา รู้ป่ะ ผมได้อะไรมา คนสมัยก่อนเขาเล่นพระแบบนี้ นี่คนสมัยก่อนเล่นพระแบบนี้ นี่เลย อันนี้คืออะไร ภาพถ่ายที่ไหนเพื่อนๆ อันนี้คือใคร อาจจะแบงค์นี่คือใคร
คุ้นๆเลย
คุ้นไหม
อืม อืม
พออี
เออ คิดอยู่ในใจเหมือนกันว่าจะบอกว่าทางชลบุรีเปล่า
พออีแล้วนี่ไหน
โอ้ยพ่อแดง
พอแดงวัดใจ
อ่า เมื่อกี้กำลังจะเอ่ยเลยว่าเหมือนพ่ออีเลย อ่านี่พ่อแดงแน่นอน
อันนี้พ่ออี
อืมอืม
พ่อแดง
อืม
อันนี้พ่อถัน
พ่อถัน
ซึ่งถ้าไปถามอาจารย์บุญน่ะเขาจะบอกเนี่ยคือพ่อแก้วเครือวัน คือท่านอ่ะ ชื่อท่านอ่ะชื่อถัน บางคนก็เรียกว่าแถว
อืม
คือถ้าไปหาอาจารย์บุญอาจารย์บุญจะบอกว่าพ่อถันกับที่เข้าใจว่าเป็นพ่อแก้วเครือวันอ่ะ คือองค์เดียวกัน
อืม มีรูปงานศพนะ
ยิ่งใหญ่ไหมล่ะ
อืม ใส่โกรธ
พอคลีบ นี่
แล้วพี่ได้รูปมาไหม หรือว่าเขาส่งมาเฉย
ฮะ ย่างนี่ไปเหมาพระมาอันนี้ ยันพระพุทธอาจารย์วันวัดดอนคา
ๆอืม
นี่ สมเด็จวัดเจดพิมพ์ใหญ่นี่
อืม
คือสมัยก่อนเขามีเป็นอย่างนี้เลยนะ ดูคนสมัยก่อนเขาเล่นพระ
อืมอืม ตั้งสติ
ทุ่งเศรษฐี
ก็
สุมกอ พระรอด นางพญามีกี่พิมพ์ เห็นว่านางพญามีกี่พิมพ์ พระกิ่งยอดนิยมสมัยก่อนมีอะไรบ้าง
อืม อัดกรอบไปดูอะเนาะ
นี่ ชุดยอดขุนพลมีอะไรบ้าง สุพรรณหลังผานพระล่วงนั่งพระล่วงยืนท่ากระดาน
อืม
ปิดตา
โอ้
พ่อแก้วเครือวัน วัดทอง สะพานสูงบางไผ่ เห็นไหมฮะ พ่อทา พ่อป้องหลุมดิน
เออเดี๋ยวป้องนะ
นะ นี่ เห็นไหมครับ พระปิดตาที่เขาเล่นกัน ในอดีต ปูสีอย่างศิลา พ่อมีทรงขนอง นครปฐม
ตกมันก็จะเห็นเลยหรอครับวันนี้
ปู่จีนชาเชิงเทรา เหรียญ อ้าวเดี๋ยวมีเหรียญ พระพุทธ ชินราชโสธร วัดไล
อืม
บันแหลม
อืม
นะ มงคลประพิษไหลขิงพระแก้ว พ่อโต หลวงพ่อธรรมจักร
อืม
นี่ พระพุทธสิงห์ วัดชัยโยอ่างทอง
อืม
พระเพชรทาหลวง คือต้องบอกว่าสมัยก่อนน่ะ เขามีแนวทางในการแนะนำ ให้เรารู้จักพระเครื่อง ปัจจุบันนะ ผมจึงบอกว่านี่แหละครับ ขั้นแรก ดูแท้ให้เป็นก่อนอันนี้แท้ไหม แท้เพราะอะไร เนื้อมีความเก่า เก่าประมาณปีอะไรแบบนี้6กว่า70นี่แล้ว6กว่า70นะครับ เปรียบเทียบได้กับอะไร ก็เปรียบเทียบได้กับพ่อท่าพะเนียงแตกเปรียบเทียบได้กับ นะ พ่อยอดอ่างทองพ่อนิ่มหนามพุงดอ อ้าวแล้วถ้า8กว่าล่ะ8กว่าเหลืองอมเขียวเปรียบเทียบได้กับชินราชอินโดจีนประจำวันวัดสุทัศน์เข่าลอยเข่าจมพ่อเงิน เนี่ย คือการ ดูพระ โดยความเก่าและกำหนด ช่วงเวลาของปีที่ผลิตพระนั้นๆได้ เราก็จะรู้ว่าในยุคนั้นน่ะ ลักษณะของวัสดุเป็นยังไงเครื่องมือหรือวิธีการการผลิตพระเป็นอย่างไร